อหัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้าพร้อมทั้งพระรัตนตรัย เพื่อรักษาเป็นข้อๆ แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม สมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการฆ่าสัตว์และเบียดเบียนสัตว์ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการพูดเท็จ พูดยุยงให้เขาแตกกัน พูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาต่างๆ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆานะ อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายา คณุตตรา ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจะ มาติปาจะ ญาตกา ปิยมะมัง และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และพ้องญาติ สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานะราปิจะ สูรจันทร์ และ ราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พันมะมาราจะอินทา จะโลกปาลาจะเทวตา พรหมมารและอินทราช ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยโมมิตานะ นั้นมนุสสาจา มัชฌัตตาเว เวริกปิจะ ยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกตานิเม ขอ ให้สุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ ทนบุญผองมีค่าธรรมจงอำนวย สุภพล สุขัง จะติวิทัง เถนตุ กิปปังปาเท ปาเปทโวมาตะมะตัง ให้สุขสาม อย่า ล้นให้รู้ถึงนิพพานพัน อิมินาบุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศ ให้ปวงสัตว์ ขิปปังหังสุละ เกเจวะตัณหุปาทานะ เฉทานัง เรา เราพลันได้ซึ่งการตัดตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตานีหินาธัมมา ยาวะนิพพานะโตนะมัง สิ่งชั่ว ในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุ สัพพทาเยวะสัทธ ชาโตเพวะภวะภเวภเว มาลายสิ้นจากสันดานทุกๆภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา สันเลโข วิริยันหิมหินา มีจิตตรงและสติปัญญาอันประเสริฐ พร้อมความเพียร เลิศเป็นเครื่อง ขูดกิเลสหาย มาลาละกันตะโนกสัง กาตุน จะเวริเยสุเม โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารทั้งสิ้นทั้งหลายเป็นช่อง ประทุษร้ายทำลาย ล้างความเพียร จม พุทธาธิปวาโร นาโถธัมโม นาโถวิรุตตโม พระพุทธพระพุทธผู้วรนาถ พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจะสาขัง โนนาโถตาโรมะมัง พระปัจเจก พุทธ พุทธสมทบ พระสงฆ์ที่พึงผยอง เตโสตมานุภาเวนะมารูกสังรัตตะ ละพัน ตุมา ด้วยอานุภาพนั้นอย่าเปิดโอกาสให้แก่ มารเทอญ